หนุ่ม ศรราม สุดภูมิใจพัฒนาการน้องวีจิ ล่าสุดทำแบบนี้แล้ว ขนานนามให้ตัวเองว่าเป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนสำหรับหนุ่ม ศรราม เพราะหลังจากยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์แล้วนั้น ป๊าป๊าหนุ่มก็ทำงานหนักตลอด 7 วัน ทั้งอีเวนต์ พิธีกร ถ่ายละคร เรียกได้ว่าอะไรก็ได้เงินป๊าป๊าหนุ่มทำหมด เพื่ออนาคตที่ดีของลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องวีจิ หากมีเวลาว่างหนุ่ม ศรรามก็จะอัปเดตเรื่องราวน่ารักๆของลูกสาวแบบรายวันให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด อย่างก่อนหน้านี้น้องวีจิก็เพิ่งพูดคำว่าป๊าป๊าได้ครั้งแรก ทำเอาหัวอกคนเป็นพ่อแฮปปี้สุดๆ ล่าสุดป๊าป๊าก็ได้เผยอีกหนึ่งพัฒนาการของลูกสาว ที่เดี๋ยวนี้เก่งมากๆ กินข้าวได้เองแล้ว ไม่ต้องป้อนให้ลำบาก แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่นี้หัวอกคนเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้ว โดยหนุ่ม ศรรามระบุว่าหม่ำเองนักเลงพอ มือขวามาแรงค่ะ แฮชแท็ก ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี แฮชแท็ก ซามูไรพ่อลูกอ่อน ติดดินแต่บินได้ สองกายหัวใจเดียว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ